สวัสดียามเย็นกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามา ดูการ ปลูกต้นไม้แบบสลับฟันปลานะครับ ว่า คนเดียวสามารถทำได้ไหมนะครับ เพราะว่ามีบางท่านนะครับถามผมมานะครับ ผมก็เลยถือโอกาสอัดคลิปลงเผยแผ่นะครับ หรือว่าเผยแพร่ให้ความรู้สักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เอามะพร้าวมาขายสวนนะครับ แต่คราวนี้ว่าบางทีบางท่านอาจจะ ทำไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็นนะครับ ก็จะ ใช้คลิปนี้เป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ สำหรับการทำคนเดียวนะครับ การทำคนเดียวผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ หลังจากที่เรา ปักหลักแล้วนะครับ ปักหลัก สมมุติว่าเราจะปลูก6คูณ6อย่างแปลงเนี้ยผมจะปลูก6คูณ6ใช่ไหมครับ6คูณ6ผมก็จะดึงแนว เส้นยาวลงไปนะครับ6เมตรนะครับ6เมตร หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ <coughs> จะมาผูกเชือกแบบนี้นะครับ ผูกเชือก กับหลักตรงนี้ นะครับ ระยะห่างจากตรงเมื่อกี้นี้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ6เมตรนะครับ แล้วก็จากจุดนี้ ไปจุดนู้นก็6เมตรเหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็น6เมตรนะครับ หลังจากที่เราได้ปักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ต้นหลักนะครับ เป็นแนวนะครับ แล้วไงต่อ ก็หลังจากที่เรา ได้จุดตรงนี้แล้วนะครับ ได้จุดนี้แล้ว ได้จุดนี้แล้วเสร็จปุ๊บ <coughs> เราก็จะย้ายหลัก อันนี้นะครับ ย้ายหลักตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ ย้ายหลักตัวนี้ไป อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไถนะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ ขออภัยครับติด หลักนู้นไม่ต้องย้ายนะครับ เอาไว้ที่เดิมนะฮะ ก็มาจุดนี้นะครับ ก็ปักลงไปเลย เพราะว่าเราได้ทำเนี้ยไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เดินกลับมาจุดตรงกลางนะครับแถวที่2ที่เรา จะปลูกนะครับ นะฮะก็ดึงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็ดึงแบบนี้ดึงให้เชือกมันตึงนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ปักลงนะครับ ปักลงไปเลยครับ ถือว่าตึงแล้วนะครับ ปักเสร็จก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ย้ายหลักนู้น ไปหลักนู้นนะครับ ไปตรงนู้นที่เราปักเป็นแนวไว้นะครับ แล้วก็ย้ายตรงนี้ไปนะครับ พยายามดึงเชือกให้มันตึงๆนะครับ สำหรับการคำนวณการปลูกนะครับ การคำนวณการปลูก ยกตัวอย่าง พื้นที่ 1 ไร่นะครับ พื้นที่ 1 ไร่ ก็จะมี 1,600 ตารางเมตรนะครับ 1,600 ตารางเมตรเนี่ยจะเป็นตัวตั้งเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะปลูก อย่างแปลงเนี้ยปลูก6คูณ6ใช่ไหมครับ6คูณ6ก็เอา6คูณ6นะครับ ได้ 36นะครับ 36เราก็เอาไปหารตัว 1,600 ซึ่งเป็น พื้นที่ 1 ไร่นะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ 44 ต้น นะครับ 44.44 ต้น หรือว่า ตีไป 45 ต้นนะครับเผื่อๆไว้นะครับ แต่แถวบ้านเนี่ยแถวบ้านเขาก็นิยมจะปลูกปาล์มนะครับปาล์มก็ เอา 1,600 เป็นตัวตั้งนะครับหารด้วย81 81มาจากไหน81ก็มาจาก ระยะปลูกของเรานะครับสมมุติว่าเราจะปลูก9คูณ9นะครับ9คูณ9ก็ได้81นะครับ81พอได้81แล้วก็เอาไปหารกับ 1,600 นะครับก็จะตกอยู่ประมาณ 19.75 ต้นนะครับต่อไร่นะครับ ในส่วนของยูคานะครับยูคาก็ เอา 1,600 เหมือนเดิมนะครับในพื้นที่1ไร่นะครับ 1,600 1,600สมมุติว่าเราจะปลูก3คูณ2นะครับ3คูณ2ก็เท่ากับ6นะครับก็เอา 1,600 หาร 6 ก็จะตกอยู่ประมาณ266ต้นต่อไร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะพอเป็นประโยชน์กับ ท่านใดที่อาจจะปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะปลูก ปาล์มปลูกยูคาปลูก ไม้ยืนต้นอะไรต่างๆนะครับ ก็เอาไปลองคำนวณดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ